สะแลนะคะสะแลเนี่ยเนี่ยเนี่ยแกงสะแลใส่ปลานิล ปลาอะไรก็ได้นะคะ นี่ แกงสะแลใครรู้จักมั่งคะเนี่ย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 ค่ะ แกงสะแลใส่ปลานะคะใส่ปลานิลปลาช่อนปลาอะไรก็ได้ ทำพริกกันก็มีพริกหอมกระเทียม นี่นะคะ ตะไคร้ข่าไม่ใส่นะคะแล้วกะปิ ปลาร้าซะหน่อยปรุงรสด้วยรสดี นะคะเนี่ย ค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะโขลกพริกใส่ละ น้ำเดือด เอาสะแลใส่เลยค่ะ อุ้ย เดี๋ยวค่อยเอา ให้มันเดือดก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเอาปลาใส่ ค่ะ จะสุกละ เดี๋ยวเรา อันนี้ใส่น้ำมะขามมะขามเปียก ไม่มีน้ำมะขามเปียกก็ เอามะขามเปียก ทำเนี่ยก็ได้นะคะอันนี้มันไม่มีมะขามก็เลยเอาน้ำ นี่ปลาร้า รสดีนิดหน่อย ช้อนหนึ่ง แล้วนี่เราก็ใส่ปลาไปเลย ปลา อันนี้เราก็จะตั้ง <coughs> ให้ปลามันสุกก่อน มันไม่มีมะเขือเทศนะถ้ามีมะเขือเทศสักหน่อยเราก็จะใส่มะเขือเทศก็จะอร่อย สุกแล้วค่ะ แกงสะแลใส่ปลานิล นะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ